Hello everybody, I would like to teach English by bringing the text name New Say Hello 3. It is a workbook for ประถม4 I will say thank you to the company to make education public company to allow me to use this textbook to teach in my channel krunan channel. พูดภาษาอังกฤษบ้างนะครับนะ หน้าที่ 25 แล้วครับผมขึ้นบทใหม่ Unit 3 หรือหน่วยที่ 3 หรือบทที่ 3 Our นะครับแปลว่าของเราทั้งหลาย Food แปลว่าอาหาร อาหารของพวกเราทั้งหลายนะครับ แปลอย่างนี้คำสั่งย่อยบอกว่า listen ให้ฟัง and และ write ให้เขียน the numbers ให้เขียนตัวเลขนะครับ หลาย ๆ ตัวเลขคือตั้งแต่ 1 ถึง 12 in ใน the boxes ก็คือในรูปสี่เหลี่ยมนี้นะครับ หลาย ๆ รูปสี่เหลี่ยม ทั้งหมดมี 12 รูปก็มี 12 ข้อ ใน 12 ข้อนี้เขาจะมีคลิปเสียงนะครับว่าข้อ 1 นั้นซูชิ ข้อ 2 นั้น soft drink น้ำอัดลมนะครับ ข้อ 3 นั้น rice ข้าว ข้อ 4 water น้ำ ข้อ 5 พิซซ่าเอา
CD Script 17 for Workbook. Activity 1. Listen and write the numbers in the boxes. Number 1. Sushi. Number 2. Soft drink. Number 3. Rice. Number 4. Water. Number 5. Pizza. Number 6. Fried fish. Number 7. Orange juice. Number 8. Ice cream. Number 9. Cake. Number 10. Noodles. Number 11. Fried chicken. Number 12. Salad.
ข้อที่ 1นะครับ บอกว่าซูชิเสียงออกว่าบอกเสียงได้ยินว่าซูชิเพราะฉะนั้นนักเรียนดูรูปสิครับ รูปไหนเป็นรูปซูชิบ้างครับ เป็นอาหารญี่ปุ่น เด็กสมัยนี้รู้จักนะครับ สมัยคุณครูไม่รู้จักเลยนะครับซูชิชูเชออะไรนะครับนะไม่เคยเห็นเคยพบ สมัยนี้เนี่ยโอเคเลยนะครับ เปิดอินเทอร์เน็ตถือเปิดมือถือปั๊บก็รู้แล้วว่าคือซูชิเพราะฉะนั้นในสี่เหลี่ยมนี้เขียนหมายเลขหนึ่งลงไปครับ เขียนหมายเลขหนึ่งนี่คุณครูเขียนแล้วนะครับ คนที่มีตาทิพย์เท่านั้นถึงจะมองเห็น หมายเลข2คือ soft drink นะครับ แปลว่าน้ำอัดลมนะครับ drink ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าดื่มนะครับ แต่แปลว่าเครื่องดื่มนะครับ soft นะครับ แปลว่าอ่อนนุ่ม แต่ในที่นี้ก็เลยแปลว่าน้ำอัดลม ก็ใส่หมายเลข2เข้าไปหาน้ำอัดลมนะครับ ไม่มีมีอย่างนี้นะครับ ก็อยู่ในประเภทเดียวกันก็ใส่หมายเลข2ลงไป คุณครูเขียนเลข2แล้ว ใครมองเห็นคนนั้นมีตาทิพย์นะครับ ข้อที่ถามข้อที่3 rice ข้าวนะครับ ข้าวนะครับนี่เลยนะกำลังร้อนระอุระอุนะครับ ควันขึ้นเลยนะครับ ก็ใส่หมายเลข3เข้าไป มองเห็นไหมครับ ถ้าเห็นก็มีตาทิพย์เช่นเคย ข้อที่4ครับ water นะครับ แปลว่าน้ำข้อนี้นักเรียนแปลออกง่ายได้แน่นอนเลยครับ น้ำมาอยู่นี่ครับนะครับนะ ก็ใส่หมายเลข4นะครับ น้ำใส่เลข4ลงไป หมายเลข5เป็นพิซซ่านะครับ พิซซ่าตรงนี้มีไหมไม่มีก็เลื่อนไปข้างบนนะครับ นี่พิซซ่าเป็นหมายเลข3นะครับ เอ้ยไม่ใช่หมายเลข3หมายเลข5ครับ หมายเลข5หมายเลข5พิซซ่า หมายเลข6ปลาทอดครับผมอยู่ใกล้ๆเลยนะครับ ปลาทอดเอาเลข6มาใส่ตรงนี้ หมายเลข7น้ำส้มคั้นนะครับ น้ำส้มคั้นอยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่ครับผมหมายเลข7 Orange juice นะครับใส่เลข7หมายเลข8ไอเต็มนะครับ นักเรียนก็รู้จักอย่างดีเลยนะครับ ใส่เลข8ลงไป หมายเลข9เค้กก็เหมือนกันนะครับ สุขสันต์วันเกิดเค้กนี่อยู่นี่หมายเลข9ใส่เลข9ลงไป หมายเลข10ก๋วยเตี๋ยวครับอยู่ไหนครับก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่เลยครับ ใส่หมายเลข10ลงไป หมายเลข11นะครับ ไก่ทอด ไก่ทอดอยู่นี่เลยนะครับกำลังร้อนๆนี่เขาเข้าใจทำนะครับนะ ให้รู้ว่าร้อนอยู่ ก็ใส่หมายเลข11ลงไป fried chicken ไก่ทอด ข้อสุดท้ายนะครับเป็นสลัดนะครับ สลัดนี่นักเรียนคงจะทราบนะครับ ไม่ใช่เอามือสลัดทิ้งไปไม่เกี่ยวนะครับนะคำว่าสลัดเป็นอาหารชนิดหนึ่งที่มีผักเยอะๆ นั่นก็คือข้อนี้นะครับ ใส่หมายเลข 12 ลงไป นักเรียนเห็นหมายเลขหรือยังครับ ที่คุณครูเขียนลงไปนี้ ถ้าเห็นแล้วก็ถือว่ามีตาทิพย์ตอบได้ทันทีเลย เป็นนั้นว่าหน้าที่ 25 นะครับ คุณครูก็ขอจบอีกแล้วนะครับ ถ้าลูกนักเรียน ดูรอบเดียวยังจำไม่ได้นะครับ ก็เปิดคลิปคุณครูดูหลาย ๆ รอบนะครับ แล้วก็จะรู้ว่าคุณครูเฉลยให้อย่างละเอียดแล้วนะครับ แต่นี่คือเทคนิคของครูอภินันท์ที่เขียนตัวเลขทิปลงไป โดยที่คนที่เข้ามาเปิดคลิปมาถึงเปิดปั๊บอ้าวแล้วไหนเลขมองไม่เห็น ถ้าไม่ฟังคลิปก่อนก็จะไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าฟังคลิปเห็นทันที โอเคครับ ไปเจอกันหน้าที่ 26 ต่อครับผม เลย